สวัสดีแฟนๆเกม BleachBraveSouls ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดต tier list ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับผมจะมาอัปเดต tier list ทุกๆเดือนอยู่แล้วนะแต่ว่าเดือนนี้เนี่ย ลงช้านิดนึงนะเพิ่งมาเริ่มจัดทำนะครับในวันที่ผมจัดเนี่ยตู้กลางเดือนประกาศมาแล้วนะครับจะเป็นเบียวคุยะกับเอสนอตทั้งสองตัวละครเนาะซึ่งใน tier list นี้เนี่ยผมยังไม่เอาสองคนนั้นมาร่วมจัดทำนะผมจะไปใส่สองคนนั้นอีกทีคือเดือนหน้านะครับก็จะเป็นแบบนี้ทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับแค่เดือนนี้มันช้าไปหน่อยก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยเนาะแล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยอันนี้ผมต้องขอเตือนในทุกๆคลิปเลยนะครับว่า tier list นี้ จัดทำโดยผมคนเดียวเท่านั้นนะครับทุกตัวละครที่ทุกคนเห็นเนี่ยอ่ามันเกิดจากความคิดผมหมดเลยในการใส่ระดับ tier นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะมันอาจจะไม่ตรงใจ คุณผู้ดูทุกๆท่านได้นะเพราะตามที่บอกว่ามันมาจากความคิดผมคนเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปเริ่มรับชมกันนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมเรามาย้อนความก่อนนะว่าผมใช้อะไรเป็นตัวเกณฑ์นะครับผมจะใช้หลักๆคือความเก่งของตัวละครนะความเก่งนั้นก็คือในเรื่องของการเล่นลื่นนะออก skill ทำประโยชน์ได้หลากหลายมีความลงความแรงนะครับแล้วก็ ความมีประโยชน์ของตัวละครด้วยก็จะเอามาใส่นะครับเช่นตัวละครตัวนั้นเป็นตัวละครโบนัสบันทึกสงครามตัวละครตัวนั้นมันมีหน้าที่อย่างอื่นที่เป็นประโยชน์แบบเช่นแบบ ดง drop อะไรพวกนี้เป็นต้นนะก็จะมีในเรื่องของการให้คะแนนส่วนนั้นด้วยนะครับแต่แน่นอนว่าหลักๆเนี่ยผมเอาเรื่องการเล่นลื่นความแรงอะไรพวกนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอาเรื่องมีความเป็นประโยชน์เนี่ยมาเสริมอีกทีนึงนะครับอ่ะในเมื่อทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มจะทำ tier list ประจำเดือนพฤศจิกายนกันเลยตัวละครตัวแรกนะครับนั่นก็คือน้องลิลิเนตนะครับน้องลิลิเนตเนี่ยเป็นตัวละครเกิดใหม่ได้ในเดือนที่แล้วเนาะลิลิเนตนะครับหลังจากเกิดใหม่เนี่ยดูดีขึ้นไหมในเรื่องของค่าพลังค่าพลังดูดีขึ้นครับค่าพลังมันอัปเดตให้แบบแรงขึ้นอยู่แล้วสำหรับตัวละครเกิดใหม่นะแต่ว่าองค์ประกอบโดยรวมของน้องลิลิเนตเนี่ยยังไม่ได้ดูดีมากขนาดนั้นนะครับลิงก์ที่เกิดใหม่มาให้ดูแค่ลิงก์ที่เกิดใหม่นะดูดีไหมดูดีครับก็คือเลือดเต็มบวกความเสียหายโจมตีปกติขึ้นไปเนาะแต่ว่าพอไปรวมกับลิงก์ตั้งต้นของน้องก่อนเกิดใหม่เนี่ยคือลดความเสียหายที่ได้รับมันไม่ค่อยสอดคล้องกันนะอีกอันนึงคือลดความเสียหายที่ได้รับอีกอันนึงคือต้องเลือดเต็มคือถ้าเกิดคุณจะให้ไอ้ลิงก์ใหม่มันทำงานคุณลิงก์แรกเนี่ย คุณแทบไม่ได้ใช้เลยนะมันอาจจะโดนโจมตีแต่ว่าลิงก์สองจะดับทันทีผมก็เลยมองว่ามันไม่ค่อยสอดคล้องกันมันไม่แบบเป็นของสามัญประจำบ้านขนาดนั้นนะครับแล้วก็ความเก่งจาก ability โดยภาพรวมที่เพิ่มมาก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นเพราะฉะนั้น ผมยังคงให้น้องลิลิเนตเนี่ยอยู่ใน tier เดิมนะครับก็คือ tier สี่นะยังไม่ up นะครับคือมันเก่งขึ้นแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่า เก่งขนาดที่จะขึ้นไปสู่ tier B ได้นะสำหรับน้องลิลิเน็ตนะครับตัวละครต่อมานะครับเป็นตัวละครเกิดใหม่ในชุดเดียวกันเนาะก็คืออิชิมารุงินนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยหลังจากเกิดใหม่แรงขึ้นนะค่าพลังยกระดับมาถึง แปดร้อยแปดสิบหก หน่วยเลยสำหรับค่า เอส พี นะครับแต่ว่า gameplay เนี่ยเขาก็ยังดูกระจอกเหมือนเดิมนะครับส่วน ability ability เพิ่มมาใหม่ดูดีขึ้นไหมก็มีความลงความแรงอะไรพวกเพิ่มมาบ้างนะครับแต่ว่าลิงก์ ยังเป็นลิงก์ที่ไม่ดีนะเกิดใหม่มาเขาได้ลิงก์เป็นลดลูกกินซึ่งมันแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับซึ่งงินเนี่ยแต่เดิมนะครับเขาอยู่ที่ผมให้นะอยู่ tier D นะครับแต่ผมว่าความลงความแรงมันให้มาเยอะครั้งนี้ก็เลยแบบอ่ะขึ้นมาอยู่เป็น C แล้วกันเป็นเพื่อนลิลิเน็ตนะครับแต่ก็ยังไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นสำหรับเจ้างินนะก็เลยให้แค่นี้นะครับ ต่อมานะครับสำหรับกิมจอนะตัวนี้เป็นตัวละครเกิดใหม่เช่นกันนะเกิดใหม่จากธีมฮาโลวีนเหมือนกันเลยนะหลังจากที่เขาเกิดใหม่เนี่ยค่าพลังของเขาก็สูงขึ้นนะครับอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ หน่วยเลย แล้วก็ลิงก์ของเขาเนี่ยหลังจากเกิดใหม่เป็นลิงก์ที่ดีด้วยนะครับลิงก์ดั้งเดิมของกิมจอเนี่ยจะเป็นลด cooldown skill อยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์เนาะแต่หลังจากเกิดใหม่ได้ลิงก์ความแรง skill อีก สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเอาลิงก์สองอันนี้มารวมกันเนี่ยมันเป็นลิงก์ที่ดีสำหรับตัวละครสีแดงสาย skill เลยนะครับแล้วพอเขาเกิดใหม่เนี่ย ability ก็มาช่วยยกระดับด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มโอกาสให้ตัวละคร อีกฝ่ายติดสถานะปกติง่ายขึ้น หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตีติดพิษแรงขึ้นนะครับโดยภาพรวม gameplay ของกิมจอก็ถือว่าเล่นได้ระดับหนึ่งนะอาจจะไม่ได้แบบดีมากแต่ก็พอเล่นได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ผมขออัปเดตให้กิมจอเนี่ยไปอยู่ tier B แล้วกันนะไปอยู่กับไอเซนเกิดใหม่ในเดือนที่แล้วเลยนะครับ ต่อมานะครับมาดูในส่วนของตัวละครใหม่จากตู้กาชากันบ้างเนาะกับน้องฮินาโมริโมโมะนะครับตัวของน้องฮินะนะครับตัวน้องเนี่ยเป็นตัวละครที่ออกมาในเรื่องของการ drop ครับตัวน้องเนี่ย drop น้ำหอมเล็กสีส้มถึง สิบ ขวดด้วยกัน และก็ drop ยาน้ำสีส้มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งมันมี สอง ability นี้เนี่ยสามารถเอาไปลง raid boss ได้ดี เพราะว่าเขา drop ทั้ง สอง อย่างแถม drop มากด้วยนะ drop น้ำหอมเยอะที่สุดในเกมเลยสำหรับสีส้มขวดเล็กนะสิบ ขวดด้วยกันนะครับแล้วก็ตัวของน้องฮินะเนี่ยยังมีในเรื่องของการช่วยประโยชน์กับทีมนะสามารถเอาไป sup ทีมได้ใน raid boss เนาะเพราะว่าตัวน้องให้โล่เพื่อนถึง สาม ให้โล่ตัวเองถึง ห้า และก็ฮิวเพื่อนด้วยฮิวตัวเองด้วยนะครับแถมยังมีบวกความแรงให้ทีมปาร์ตี้ตัวละครสีม่วงใส่ skill แน่นอนคุณลง raid boss มันกำกับแค่สีที่คุณลงสีเดียวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของความแรงส่วนตัวตัวน้องมีในเรื่องของเลือดเต็มบวกค่าโจมตีทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์กับเมื่อโจมตีใส่ตัวละครที่ไม่ได้ติดสถานะปกติอะไรเลย ความเสียหายจะแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็น skill ถ้าไม่ตายหรือว่าการโจมตีปกติก็แล้วแต่นะครับโดยภาพรวมของน้องเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่เก่งและก็มีประโยชน์อีกตัวละครหนึ่งนะในเรื่องของความมีประโยชน์ทุกคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะในเรื่องของการดงการ drop เอาไปลง raid boss ได้ดี มีการ sup กับทีมได้นะครับในเกมนี้เนี่ยตัวละคร support เนาะ ไม่ค่อยที่จะมี content ได้ลงหลักๆสักเท่าไหร่นะบาง content คือมันไม่จำเป็นต้องมี support อยู่แล้วอะนะครับแต่ว่าใน raid boss ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับตัวละครที่มัน sup ในการให้โล่ให้ฮิวนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะให้น้องอยู่ในระดับ tier Double S นะครับผมว่าตรงนี้เหมาะสมกับน้องแล้วนะ ตัวละครต่อมานะครับกับฮิสึกยะโทชิโร่นะตัวนี้เนี่ยมีประเด็นมากมายเลยนะก่อนที่เขาจะเข้ามาอยู่ในตู้นะดามงดราม่าเต็ม skill damage ไม่มานะจนกระทั่งเกมเนี่ยต้อง เลื่อนเวลาตู้นะเวลาจัดจำหน่ายเลยนะครับเออเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่มีการเลื่อนตู้นะก็ไปปรับแก้เรียบร้อยแล้ว skill สามสามารถใช้งานได้จริงแล้วนะครับซึ่งตัวฮิสึกยะเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งเป็นตัวละครที่แบกในการตีกิลควิมซี่ระยะไกล ได้ดีระดับหนึ่งเลยนะถือว่าเป็นตัวละครที่แบบแบกแบบ แบกสุดแล้วอะถ้าเกิดคุณจะเอาไปตีกิลควิมซี่ระยะไกลอะตัวฮิสึกยะใช้งานได้ดีที่สุดในการตีกิลนะในการตีกิลนะควิมซี่ระยะไกลตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆนะครับ ตัวของฮิสึกยะเนี่ยออกแบบมาให้แรงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ability หรือ passive ต่างๆนะความแรง skill มีเพิ่มมาให้เลือดเต็มก็บวกความแรงไปอีกตีติดแข็งก็แรงไปอีกหรือว่าจะเป็น ability ที่มัน โหดมากๆสำหรับการเพิ่ม เอส พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำศัตรูตีสันปกติก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าฮิสึกยะเนี่ยยังมีส่วนในของ gameplay ที่อาจจะไม่ลื่นไหลมากนักนะครับแต่ถ้าเรามองถึงภาพรวมตัวฮิสึกยะแรงเก่งนะครับผมเลยจะให้เขาอยู่ tier Triple S ครับมันจะมีคำถามว่าเฮ้ยพี่ ฮิสึกยะโดยภาพรวมนะถ้าเกิดเอาตามเงื่อนไขครบเนี่ยแรงกว่าบันโก้ที่ทำหน้าที่คล้ายๆกันในเรื่องของการสังหารเหมือนกันนะครับแต่ที่ผมให้บันโก้อยู่ tier เหนือกว่าฮิสึกยะอยู่ต่ำกว่าเพราะว่าองค์ประกอบโดยรวมต่างๆเลยหนึ่งบันโก้ dash ได้เยอะกว่าสองบันโก้มีในเรื่องการสังหารที่เยอะกว่านะครับบันโก้ความแรง skill อาจจะไม่แรงเท่าฮิสึกยะแต่โดยภาพรวมใช้คำว่าใกล้เคียงกันแล้วกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันแบบฟ้ากับเหวขนาดนั้นเนาะแล้วก็บันโก้มีในเรื่องของท่าไม้ตายที่แรงกว่าด้วยแล้วบันโก้มียกเลิกการบล็อกการโจมตีอีกต่างหากนะซึ่งมันมีประโยชน์อื่นๆนะนะทุกคนที่มัน มีมากกว่าฮิสึกยะผมก็เลยให้บันโก้อยู่ข้างบนมากกว่านะครับบันโก้เป็นตัวละครดงตัว drop ด้วยนะอันนี้อาจจะตอบคำถามสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่าฮิสึกยะมันดูแรงกว่าบันโก้แต่ทำไมผมให้บันโก้อยู่ข้างบนกว่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบันโก้เล่นลื่นกว่าด้วยโดยส่วนตัวที่ผมเล่นนะตามที่บอกว่า tier list นี้จัดทำโดยผมนะครับเพราะฉะนั้นผมเล่นบันโก้แล้วผมรู้สึกว่ามันลื่นกว่าด้วยในการเล่นทั่วไปนะครับแต่ถ้าเกิดจะเอาความแรงอ่ะให้ฮิสึกยะนะครับความแรงเยอะกว่าเนาะต่อมานะครับกลับมาอยู่ในซีรีส์ตัวละครเกิดใหม่กันบ้างนะอันนี้เป็นตัวละครเกิดใหม่จากเดือนที่แล้วนะก็ไคเอ็นนะครับไคเอ็นเนี่ยเกิดใหม่มาค่อนข้างน่าผิดหวังเลยนะครับลิงก์หลังจากเกิดใหม่ก็ไม่ได้ดีนะกันลุกกินซึ่งมันใช้งานจริงแทบจะไม่ได้เลยนะสำหรับกันลุกกินนะครับแล้วก็ค่าพลังของไคเอ็นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาสูงก็จริงเป็นแปดร้อยหกสิบหกหน่วยนะครับแต่ว่าการลงการเล่นต่างๆของไคเอ็นยัง กะโหลกกะลาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ability ที่เพิ่มเข้ามาให้เนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีเพิ่มความแรงมาให้ก็จริงแต่ก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นการเล่นการลื่นขึ้นก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นไคเอ็นผมคงต้องให้อยู่ tier เดิมมาทุกคนนะเออยังอยู่ tier แบบ tier D นะครับยังเหมือนเดิมเลยคือเก่งขึ้นแล้วนะอ่าต้องบอกก่อนเก่งขึ้นแล้วนะครับแต่ผมรู้สึกว่า มันยังไม่ค่อยเหมาะสมที่จะขึ้นไป C สักเท่าไหร่นะก็ยังให้อยู่ทึกๆเดิมอะนะครับจริงๆคือแบบผมก็ก้ำกึ่งแหละว่าจะให้เป็น C D หรือจะให้อยู่ D เหมือนเดิมแต่เออโผล่ท้ายอยู่ D เหมือนเดิมแหละไคเอ็นนะครับต่อมานะครับเลนจิแล้วก็ยูมิจิกะผมขอพูดรวบทั้งสองคนเลยนะครับสองคนนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ผมให้เขาอยู่ tier C นะครับซึ่งเป็นตัวละครที่มันมีประโยชน์ในเรื่องของการเพิ่มบันทึกสงครามนะครับซึ่งหลังจากเกิดใหม่แน่นอนเก่งขึ้นนะครับเก่งขึ้นกว่าเดิมแน่นอนแต่ผมรู้สึกว่าเก่งขึ้นกว่าเดิมแล้วเขาก็ยังไม่ได้เก่งถึงขนาดที่ไป tier B ได้นะผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะให้ยังอยู่ tier เดิมทั้งคู่เลยทั้งเลนจิแล้วก็ยูมิจิกะนะครับมีความมีประโยชน์เป็นหลักนะครับก็คือบันทึกสงครามอันนี้คือหลักๆเลยเล่นลื่นขึ้นไหมอ่ะเก่งขึ้นลื่นขึ้นจริงแต่ก็ยังไม่เหมาะสมที่จะขึ้นไป B แล้วกันยังไม่ได้เก่งมากขนาดตัวละครข้างบนนะครับต่อมานะครับมาดูในส่วนของตัวละครกาชาบ้างนะตัวละครจากกาชานะตัวละครใหม่นะครับสำหรับเจ้าอิคาคุนะครับนี่คือเวอร์ชั่นที่เก่งที่สุดของเขาแล้วนะทั้งเก่งทั้งมีประโยชน์เลยสำหรับเจ้าอิคาคุนะตัวนี้แบบดูดีมากๆนะก็ตัวของเขาเนี่ยอย่างแรกเลยความมีประโยชน์เขาเป็นตัวละคร drop ครับเป็นตัวละครฟาร์มเขาสามารถ drop น้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่สีม่วงได้อย่างละห้าขวดและนอกจากนั้นเขายังเพิ่ม drop หยาดน้ำสีม่วงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอิคาคุเนี่ยลงได้หมดน้ำหอมเล็กหยาดน้ำน้ำหอมใหญ่หรือจะเป็น raid boss นะคุ้มค่าแน่ๆสำหรับเจ้าอิคาคุนะครับและตัวอิคาคุเนี่ยออกแบบมาให้ลงดันน้ำหอมใหญ่ได้ดีมากๆเพราะว่าตัวของเขาไม่สนใจเกาะแข็งของดันน้ำหอมใหญ่ครับตัวของอิคาคุเนี่ยไม่สนใจการการศัตรูไม่สนใจการมุดดินศัตรูไม่สนใจการมีเกาะแข็งของศัตรูด้วยเพราะฉะนั้นเหมาะมากในการลงดันน้ำหอมใหญ่ขาดแค่ยกเลิกการหลบหลีกกับบล็อกการโจมตีระยะประชิดเท่านั้นเองสำหรับเจ้าอิคาคุนะครับโดยภาพรวมถือว่าเป็นตัวละครฟาร์มที่ดีเลยนะเหมาะสมมากๆสำหรับตัวละครฟาร์มนะเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับแล้วก็อิคาคุนะครับยังมีในส่วนของความแรงอีกด้วยไม่ได้ออกแบบมาแค่ฟาร์มอย่างเดียวยังมีความแรงอีกนะครับตัวเขาเนี่ยเบิ้ล hit skill ถึงสองด้วยกันนะบวกความแรง skill ให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยและนอกจากนี้ลิงก์ของเขาเนี่ยยังเป็นลิงก์ที่ใหม่อีกด้วยนะลิงก์ของเขานะครับเพิ่มความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีใส่ตัวละครที่ไม่ได้ติดสถานะปกติอะไรเลยโดยภาพรวมเนี่ยผมมองว่าอิคาคุเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากระดับหนึ่งเลยนะเพราะฉะนั้นผมจะให้เขาอยู่ที่ Triple S ครับผมรู้สึกว่าตัวนี้ทั้งมีประโยชน์ทั้งเก่งภาพรวม gameplay ถือว่าเล่นลื่นไหลได้ดีระดับหนึ่งเลยสำหรับเจ้าอิคาคุนะครับ ต่อมานะครับสำหรับอิชิมารุงินนะครับงินเนี่ยเป็นตัวละครที่ ability ดูดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในการโจมตี monster โดนทุกอย่างทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น monster ที่มันหลบหลีกได้ monster ที่มันมีการ์ด monster ที่มันมีมุดดินหรือ monster ที่มีการบล็อกการโจมตีระยะไกลงินไม่สนใจโจมตีหมดเลยทุกเผ่านะครับโดนหมดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขาดเพียงแค่ ยกเลิกเกาะแข็งเท่านั้นแต่งินไม่จำเป็นต้องมี ability นั้นเพราะงินไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการลงดันน้ำหอมใหญ่อยู่แล้วนะครับยกเว้นอนาคตมันจะมีใส่เกาะแข็งให้กับดันอื่นๆที่ไม่ใช่น้ำหอมใหญ่อะนะอ่าแล้วก็ ability ความแรงของงินเนี่ยมีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบิร์นฮิตสองที่ดีมากๆสำหรับสาย skill นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของเลือดเต็มบวกค่าโจมตีทั้งหมดหรือว่าจะเป็นเลือดเต็มบวกความแรง skill ขึ้นไปอีกนะครับนอกจากนี้ยังมี passive ในการลด cooldown ให้คุณ หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดคุณเต็มนะครับแต่งินเนี่ยไปติดขัดตรง gameplay ที่ไม่สุดนะครับ skill สองของยินเนี่ยเป็น skill ที่มีแอนิเมชันในการเคลียร์ monster ที่ดีระเบิดแบบกว้างๆสลายไปเลยแต่ เขาเป็น skill ให้โล่ครับ เขาเป็น skill ให้โล่คุณจะได้โล่ห้าให้เพื่อนสามซึ่งเมื่อกี้ในกรณีของน้องฮินาโมริเนี่ยผมอวยว่าเป็นตัวละคร support ได้เพราะให้โล่แต่ของยินเนี่ยไม่ใช่เพราะยินมันไม่มีในเรื่องของการ drop เพราะฉะนั้น content ที่ต้องไปซับตามที่ผมบอกว่า content ที่ต้องไปซับเนี่ยมันค่อนข้างน้อยในเกมนี้นะครับถ้าเกิดน้องฮินาโมริเนี่ยมีให้โล่เหมือนงินนะแถมมี heal แต่ไม่ได้มี drop แน่นอนตัวน้องก็ไอ้ท่าสองผมมองว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น เพราะว่า content ที่ลงมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นงินเนี่ย ถ้าคุณจะเอาไปเล่นลื่นๆนะครับ skill สองเขา cooldown ช้าคุณติดแน่นอนคุณต้องใช้ skill หนึ่งเป็นหลักและ skill หนึ่งก็ไม่ได้เป็น skill ที่ดีด้วยนะถือว่ากลางๆนะครับเป็น skill ผลักแบบไล่ระดับนะครับซึ่งใครที่ไม่ถูกโฉลกกับ skill นี้ใช้ skill นี้ไม่ค่อยเป็นคุณติดขัดแน่นะครับคุณจะมีบางจังหวะที่มันขัดขัดฝืดๆแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องที่น่าเสียดายถ้าเกิด skill สองของยินเป็น skill ที่ระเบิดอย่างเดียวไม่มีโล่เลยเนี่ยอันนี้จะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นยินผมขอให้อยู่ระดับแค่ Double S ก็พอนะครับครั้งแรกเนี่ย ผมก้ำกึ่งระหว่าง Triple S กับ Double S เหมือนกันนะครับผมก้ำกึ่งเหมือนหลายๆตัวนั่นแหละแต่ผมรู้สึกว่า พอลองดูภาพรวมแล้วผมให้ Double S แล้วกันนะ Ability ดูดีก็จริงแต่ว่า gameplay ตอนเล่นจริงมันไม่ได้ไหลลื่นเท่าที่ควรนะครับก็เลยให้อยู่ Double S นะครับแล้วก็มาถึงกับตัวละครสุดท้ายกันบ้างนะครับกับคุจิกิลูเคียนะลูเคียเนี่ยผมยกให้เป็นตัวละครสีแดงที่แรงที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะทำไมถึงผมยกให้เป็นตัวละครที่แรงที่สุดในเกมของตัวละครสีแดงเพราะว่า ability ครับ ability ของลูเคียเนี่ยมี Burn Hit Skill สอง มี Boost เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่สอง ability นี้อยู่ด้วยกันเนี่ยก็โคตรระเบิดแล้วนะตัวน้องยังมีในเรื่องของ Rampage เข้าไปอีกโอ้โห โคตรภัยพิบัตินะครับอยู่ด้วยกันสาม ability นี้แรงมากๆนะเป็น ability ที่มันเพิ่ม damage ได้สูงโคตรสูงอะนะครับทุกคนมารวมกันแล้วแบบมันสูงมากๆนะครับอันนี้ยังไม่นับในเรื่องของเลือดเต็มบวกค่าโจมตีทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่นับในเรื่องของโจมตีใส่ตัวละครติดแข็งแรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ตัวของลูเคียเนี่ยมีในเรื่องการทำให้ศัตรูสีเขียวเนี่ยติดสถานะปกติได้ง่ายขึ้นเอาไป combo กับ Boost เอช พี นั่นแหละนะครับและลูเคียไม่สนใจการกาดศัตรูไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะไกลของศัตรูคุณจำ keyword ดีไว้นะคือบล็อกการโจมตีระยะไกลนะครับแล้วก็ลูเคียเนาะมีในเรื่องของการลด cooldown skill เมื่อผ่านฉากอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งทีมและปาร์ตี้อันนี้ก็เอามาซับได้เล็กๆน้อยๆนะครับซึ่ง คุณฟังวันนี้เนี่ยคุณเห็นภาพรวมลูเคียเนี่ยเก่งมากๆนะคือใส่ God King ได้เลยจริงไหมแต่พอไปดูในส่วนของ gameplay เอาจริง gameplay น้องเนี่ย ไม่ติดขัดในเรื่องของการเคลียร์ monster ทั้งสาม skill ผมมองว่าอยู่ในระดับที่ดีทั้งสาม skill เลยนะครับมันแตกต่างจากยินที่ skill หนึ่งเนี่ยคือเฉยๆแต่ skill หนึ่งของน้องเนี่ยในการเคลียร์ monster ผมมองว่ามันดูดีแบบ ใช้คำว่าดูดีระดับหนึ่งแล้วกันมันรวบแล้วก็ระเบิดนะครับมันมีความกงความกว้างมันใช้ง่าย skill สองก็ระเบิดตุ้มใช้ง่ายแต่ skill สองของน้อง เป็น skill heal ครับ มันเป็น skill heal ไม่พอดันเป็นท่าโจมตีสีแดงด้วยอ่ะเพื่อนๆอาจจะคิดว่าเอ้ยอย่างน้อยเขาก็มียกเลิกการบล็อกการโจมตีไม่ใช่เหรอพี่ไอยกเลิกการบล็อกการโจมตีเนี่ยมันเป็นยกเลิกการบล็อกการโจมตีของระยะไกลครับการโจมตีระยะประชิดของลูเคียใช้ไม่ได้ผล โดยภาพรวมตัวน้องเนี่ยเป็นตัวละครโจมตีระยะไกลแต่ท่าสองดันใส่เป็นโจมตีระยะประชิด ถ้าเกิดคุณเอาไปตีอะไรที่ก็แล้วแต่ที่มันมีกรณีที่บล็อกการโจมตีระยะประชิด skill สองลูเคียเท่ากับศูนย์ทันทีไม่มี damage แถมไม่ช่วยแปะสถานะผิดปกติด้วยเพราะว่าท่าสองเป็นท่า heal มันไม่ติดสถานะผิดปกติ นะครับอันนี้คือข้อเสียโจทย์ใหญ่ของลูเคียเลยนะครับคือแค่เป็น skill heal เนี่ยมันก็วน skill ไม่ทันอยู่แล้วแต่ดันเป็นใส่สีแดงไปด้วยเจอบางกรณีแบบนี้ลำบากเพราะฉะนั้นลูเคีย ผมว่าความแรงเนี่ย มันสุดนะในเรื่องของ ability แต่ว่าติดตรง gameplay จริงๆผมเลยให้แค่ God ครับ คือครั้งแรกผมจะใส่ God King ด้วยเพราะว่ามันปฏิเสธไม่ได้ในเรื่องของความแรงมันแรงมากๆแต่ตามนั้นนะครับถ้าเกิดเอาไปเล่นจริงแล้วมันยังมีบางโอกาสบางจังหวะที่มันไม่ลื่นไหลพอก็ผมต้องมองในกรณีนี้ด้วยนะครับก็เลยใส่มานะซึ่งถ้าเกิดวัดแค่ความแรงเฉยๆนะไปลงดันทั่วไปแบบไม่ได้เจอเงื่อนไขอะไรนะวัดแค่ความแรงเฉยเนี่ยเขาแรงกว่าปู่สีแดงเยอะมากครับสำหรับลูเคีย อ่าถ้าเงื่อนไขเต็ม boost เอช พี อยู่แล้วก็ Rampage ครบเนี่ยมันแรงแบบทิ้งห่างเลยนะอารมณ์เหมือนอุโนฮานะฟ้ากับคิวเก้ที่ ได้ในเรื่องของความแรงแบบจัดจ้านนะครับอ่าอันนี้เสียดายในเรื่องของ gameplay นะครับในการเคลียร์ monster ไม่มีปัญหาทั้งสาม skill เนาะถ้าเกิดมองแบบไม่ได้ติดขัดในเรื่องของกฎกติกานะครับแอนิเมชันท่าสองเป็นท่า heal ก็จริงแต่แอนิเมชันการทำ damage มันดีนะครับมันระเบิดทีเดียวเข้าใจง่ายมาก gameplay ของลูเคียนะแต่ว่าติดตรงด้านนี้จริงๆนะก็ เสียดายเหมือนกันนะครับก็ให้ตรง tier God พอแล้วกันสำหรับน้องลูเคียนะแต่ความแรงเนี่ยมันขึ้นเกิน limit เกิน God ปีกไปอยู่ God King แล้วในส่วนของความแรงนะแต่ว่าองค์ประกอบโดยรวมให้แค่ God นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดต tier list ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ครั้งนี้ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะเราอัปเดตช้าไปนะตัวละครกลางเดือนเนี่ยมันประกาศมาแล้วนะครับป่านี้นี่น่าจะแบบ มีตู้มาแล้วด้วยนะเออนะป่านี้ตู้น่าจะลงมาแล้วนะครับก็ต้องกลับขออภัยจริงๆนะเดี๋ยวเดือนหน้า จะ รีบทำให้เร็วกว่านี้แล้วกันนะไอตัวละครกลางเดือน S Not กับเจ้าเบียฮุยะเนี่ยเดี๋ยวไปลองอีกทีคือเดือนหน้าแล้วกันเนาะแล้วก็ตัวละคร พี วี พี ยังคงเป็น tier list ตามเดิมนะไม่ได้มีอัปเดตใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกๆคนเนาะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็พูดคุยใต้คอมเมนต์กันได้นะตามที่ผมบอกนะว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะผมมั่นใจเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันต้องมีบางตัวละครที่เพื่อนๆรู้สึกขัดๆแน่นอนนะเพราะว่าอันนี้เป็นความคิดโดยส่วนตัวของผมหมดเลยมันไม่มีทางเป็นไปได้ที่ตัวละครทุกตัวมันจะตรงเพื่อนๆแบบเป๊ะๆนะเอออันนี้ผมใส่เรื่องความมีประโยชน์ความมีประโยชน์มาด้วยนะอาจจะแหวกแหวกแนวๆหน่อยนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทก็สามารถมาร่วมจอยเป็นสมาชิกช่องผมได้นะครับขอขอบคุณคนดูทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่คอยสนับสนุนช่องผมมาโดยตลอดถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจะผิดพลาดประการใดไปนะหรือว่าทำให้ไม่ถูกใจประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ